สวัสดีครับอันนี้เจ้าของ บี เอ็ม นะฮะโหยังหล่อเลย อันนี้มาจากไหนนะครับ
มาจากคลองสามครับ
ของสามนะครับ ก็เอา เอฟ สิบ มา ใช้บริการท่อเปิดปิดวาล์วเดี๋ยวทำเป็น stage สองนะ เดี๋ยวไปดูผลงานนะฮะ ว่าเรากำลังจะทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ บี เอ็ม F สิบ นะฮะ ขออนุญาตถอดแมสแล้วกัน คืออยู่ในพื้นที่ส่วนตัวนะฮะ มาจัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST แบบมีเปิดปิดวาล์วได้นะฮะ อันนี้ท่อสูตรเนี้ยเป็น stage สองนะฮะ เดี๋ยวไปดูผลงานกันดีกว่าเผื่อคนอยากจะมาดูว่า เอฟ สิบ เนี่ยเวลาทำท่อเราทำอะไรกันบ้าง อย่างแรกนะฮะ เอฟ สิบ เนี่ย มันไม่ใช่ เอ็ม ห้า นะครับ ฝั่งนี้ จะมีกล่องพลาสติกสีดำนะฮะ จะต้องเอาออกนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ทำการแผ่นมีเนียมปิดไว้ เหตุผลที่เอาออกเนี่ย เพื่อจะได้วางหม้อ ฝั่งข้างๆได้เหมือน เอ็ม ห้า นะฮะ อันนี้เตรียมทำวายนะครับ ชิ้นงานทำวาย ส่วน รถเนี่ย เราจะรื้อตั้งแต่ โทโบเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นชุด downpipe หลังโทโบนี่เห็นไหม ใบโทโบอยู่นี่ wastegate อยู่นี่ การขึ้นเป็น stage สองที่แท้ true นะฮะ จะต้องไม่มี catalytic เลยนะฮะ แต่ถ้ารถเพื่อนเพื่อนที่ยังไม่ได้จูนนะครับ ก็คือเรียกว่า เอ่ออยากมาทำชุดท่อเปิดปิดวาล์วอะไรประมาณเนี้ย แต่ไม่อยากให้ใครโชว์ เราก็จะมี sport cat ให้นะ แต่คันนี้จูน stage หนึ่งมาแล้ว น่าจะปิดมาแล้วนะฮะ เราก็เลย ทำการเป็น downpipe ซิ่งเลย เดี๋ยวไปดูผลงานตอนเสร็จว่าเป็นไงนะอ่ะดูแป๊บก่อนที่เราใช้ งานเราจะเป็นงานดัด ซี เอ็น ซี นะฮะ เห็นไหม โค้งตรงเนี้ยไม่มีรอยคอดสแตนเลสที่ใช้หนามิลห้านะฮะ ส่วนคันนี้เลือกใช้เป็นปลายคาร์บอน เดี๋ยวไปดู กันต่อไปว่ายังไงต่อ ดูขั้นตอนการเชื่อมซะก่อนนะครับ เราเป็นเชื่อมโดยติ๊กอาร์กอนนะฮะ ส่วนเวลาเชื่อมเนี่ย เราจะใช้ลวดสแตนเลสพอกไว้ เหตุผลที่พอกไว้นะฮะ เพื่อให้รอยเชื่อมได้คงทน แต่ถ้าจะเอารอยเชื่อมแบบ ไม่มีไม่มีลวดเนี่ย อาจจะสวยกว่านะฮะ แต่ว่าความคงทนไม่ได้ นี่ดูนะฮะ เกล็ดปลาตองของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ งานเราท่อคู่แบบ เอ็ม ห้า นะฮะ เห็นไหมครับ ครั้งแรกฝั่งนี้จะไม่มีรูของท่อนะฮะ เราจะมีอุปกรณ์ตัวเจาะนะครับ เหมือนเป็น diff คาร์บอนเลย เหมือนเป็น diff ออกจากโรงงานเลยฮะ ท่อคู่ปลายก็ใช้เป็น Akrapovic คาร์บอนนะครับ แล้วก็หม้อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะ เห็นไหมที่ผมบอกว่าที่เอากล่องออกมันจะได้วางท่อแบบได้ดูแบบดุดันนะครับ นี่ชิ้นงานของเรานะครับ เดินยาว ของเราจะทำจุดยึดพวกหน้าแปลนด้วยนะฮะ เหตุที่ทำหน้าแปลนเป็นสองช่วงเพราะว่าเวลาสวิตช์มันจะได้ง่ายนะครับพักสูตรออโต้ซิ่งนะฮะ นี่อย่างที่บอกนะโค้งนี้คอนพรีเมียมนะครับไปถึงจน downpipe หลังเทอร์โบที่เมื่อกี้ เป็นรูปที่เราดูนะฮะก็เดี๋ยวลองฟังคลิปเสียงอัตราเร่งนะฮะว่า เอ็ม ห้า F สิบ เปิดปิดวาล์วเป็นยังไงนะครับ โอ้ แรงเลยอ่ะ โอ้โหแต่ลูกปืนล้อดังหนักมาก ก็ประมาณนี้นะครับ อัตราเร่งทดสอบคร่าวๆเนื่องจากรถลูกปืนล้อดังนิดนึงก็เลยไม่อยากขับเร็วแล้ว ก็จัดชุดท่อสูตร Euro Art อย่างที่ว่านะฮะมีระบบวาล์วเปิดปิด off เนี่ยในรถจะเงียบนะฮะเป็นรถ standard เลยส่วน on จะดังกับซูเปอร์คาร์นะฮะสูตรนี้รองรับการจูน stage สองนะครับสนสนใจนะเพื่อนๆที่แบบอยากจบในงานท่อที่แบบไม่มีปัญหาเรื่องเสียงเนี่ยจะเป็นการเข้าบ้านกลางคืนมีผู้ใหญ่นั่งหรือว่าจะไว้ตรวจตลอแบบทุกอย่างจบครบจบปิ๊งสวยๆเนี่ยแนะนำชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust ตัวปรับเสียงดีกว่าจบแล้วแบบไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะ perfect อ่ะ นะครับอันนี้ก็งานประมาณนี้นะครับสนใจจะมาใช้บริการก็มาอาร์ทอซิ่งได้นะครับชุดท่อสูตรของเราสูตรรับหญิงทองหล่อนะบอกให้ ก็ ขอบคุณมากนะครับถ้ายังไงก็มาอุดหนุนกันได้ครับเราทำได้ทุกรุ่นนะ บี เอ็ม ทุก gen เนี่ยทำได้หมดเลยเพียงแต่ลูกค้า เอ่อเสนอมาว่าต้องการเป็นสูตร step ไหนฮะได้หมดขอบคุณครับ